สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ซุปเปอร์แอ้วกับทีมงานได้แนวกินแซ่บๆยั่วน้ำลายมาสู่พี่สู่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสวยนำกันพี่น้อง มื้อนี้ซุปเปอร์แอ้วได้หอยนามานี่ละ เก็บอยู่ใกล้ๆนี่ละ ทุ่งนาตะแกแคมปิ้งนี่ละ แล้วก็ว่าสิมาตำบักหุ่งแล้วก็ต้มหน่อไม้พี่น้อง พอได้มาแล้วเราก็ค้างหม้อแล้วเราก็เอาใบกะเพราลงไป ใบตะไคร้ลงไปแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไผก็สูตรไผเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้เราก็ล้างบักหอยดีๆ ล้างแล้วแล้วเราก็เอาไปใส่หม้อ เทใส่หม้อบึ้มเลยพี่น้อง มันเหลืออีกอยู่เราก็หอบใส่ ต้มบักหอยไว้บ่โดนมันก็สุกพี่น้อง แต่ว่าเราไปยำบักหุ่งไว้ก่อน ยำบักหุ่งมื้อนี้โอ้ยตำแซ่บๆเลยล่ะมื้อนี้ นี่ล่ะบักหุ่งซื้อมาจากตลาดหน่วยซาวบาทพี่น้องเอ้ย บักหุ่งปลูกบ่ใหญ่บ่ทัน นี่ล่ะพอยำบักหุ่งได้แล้วเราก็ไปต้มหน่อไม้ไว้ ต้มหน่อไม้ไว้แล้วเราก็มาตำบักหุ่งเลยพี่น้อง เอาบักพริกลงไปตำให้มันหยาบๆบ่ต้องให้มันแหลกหลายเด้อพี่น้องบ่งั้นมันสิบ่ได้ยำ ซอยบักเลนลงไป ซอยบักเลนลงไปแล้วก็ซอยบักนาวลงไป บักนาวก็บีบใส่ให้ล่ะพี่น้อง ซอยแล้วก็บีบใส่ล่ะว่า พอบีบบักนาวลงไปแล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีนี่ล่ะขาดบ่ได้ผงนัวตราพ่อใหญ่ซู น้ำปลาลงไป น้ำตาลจักหน่อย นี่ล่ะขาดบ่ได้ก็น้ำปลาแดกเรานี่ล่ะพี่น้อง จักสูตรไผล่ะน้ำปลาแดกใส่ลงไปโลด แล้วก็ยั่วๆๆๆๆ พอยั่วแล้วแล้วเราก็เอาเส้นบักหุ่งลงไป สีสีหลายหลายเติบพี่น้อง เพราะว่ามีสามสี่คนพู้นเดะ เออ ตำสีหลายหลายเติบ เนี่ย ลงไปแล้วเราก็ตำยั่วๆๆๆ โอ้ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บน้ำลายไหลเลยตอนตำนั่นพี่น้อง แล้วเราก็ตักใส่ถาด โอ้ คักคักคัก หอยสุกแล้วเราก็ปรุงลงมาเทบึ้มลงเลยพี่น้อง เนี่ยหน่อไม้เราก็สุกพอดีเราก็เทบึ้มใส่ถาดเลย มามาตำบักหุ่งต้มหอยนาต้มหน่อไม้นำซุปเปอร์แอ้วเด้อพี่น้องเด้อ